สวัสดีครับ <laughs> อ่านี่ก็สูตรหวย เลขท้ายสองตัวล่างนะครับผม อ่า เป็นตัวเด่นนะครับผมเอามาฝากกันอีกนะครับผม อ่าในคลิปที่แล้วนี้ ให้เลข ตัวเดียวล่างนะผม อันนี้ให้ สามตัวเด่นเลยนะผม <laughs> อ่านะครับผม อ่ามาดูกันว่า เริ่มแต่งวดไหนนะผมนี่อ่าเริ่มแต่งวดวันที่ สิบเจ็ดเดือนสิบสองนะครับผมวิธีการคำนวณนะครับผม ให้ใช้ หลักแสน ของรางวัลที่หนึ่งครับผมบวก กับหลักพันนะครับผมอ่าบวกได้เท่าไหร่นะผม ให้นำเป็นตัวหลักตัวแรกนี่นะผม อ่า แล้วนับเพิ่มแต้มจากตัวหลักตัวแรกนะครับผม ไปอย่างละแต้มอย่างละแต้ม ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมด สามตัวนะผมสำหรับนำไปเป็นแนวทางในงวดถัดไปนั่นเองนะครับผมอ่ามาดูกันเลยนะครับผม นี่เลยเก้าบวก ศูนย์นะครับอะไรครับ อ่าได้เท่ากับเก้านั่นเองนะผม เก้านะเพิ่มแต้มก็เป็นสิบนะผมอ่าสิบเป็นเลขสองหลักนะผม ก็เอาศูนย์มาแค่ตัวเดียวศูนย์นะเพิ่มแต้มก็เป็น หนึ่งนะผม ก็จะมี เก้ามีศูนย์มีหนึ่งเนี่ยผม สามตัวนี้นะผมให้นำไปเป็นตัวเด่น สำหรับงวดถัดไปนะผมงวดถัดไปคืองวดวันที่ สามสิบเดือนอ่าสิบสองนั่นเองนะครับผม สองตัวล่างออกอะไรครับ ออกศูนย์ สอง อ่าเลขที่เข้าคือเลข ศูนย์นี่เองนะผมอ่าที่เข้านะครับ เข้าหลักไหนครับเข้าหลักสิบนะครับผม อ่ะถึงวันนี้เราที่คำนวณได้ ก็มีเลขแปดแล้วเก้าแล้วก็ศูนย์ใช่ไหมผม อ่ามีแปดมีเก้ามีศูนย์นะครับผมให้นำไปเป็นตัวเด่นสำหรับงวดถัดไปนะครับผมงวดถัดไปออกอะไร งวดวันที่ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับผม สองตัวล่างนะครับผมสองตัวท้ายนะผมเลขท้ายสองตัวล่างออก ห้า ศูนย์อ่าเลขที่เข้าคือเลข อะไรครับนี่เลย เลขศูนย์นั่นเองนะครับผมที่เข้า เข้าหลักไหนครับนี่เลยเข้าหลักหน่วยนะครับผม อ่ะแล้ววันนี้หลักที่คำนวณได้ก็มี เจ็ดมีแปดแล้วก็มีเก้านะผม อ่าสำหรับเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับผมงวดถัดไป สองตัวล่างออกศูนย์ เก้าอ่าเลขที่เข้าคือเลข เก้านั่นเองนะครับผมอ่าเลขเก้าเข้านะครับ อ่า นี่เลยเข้าหลักไหนครับเนี่ย <laughs> เข้าหลักหน่วยนะครับผมอ่าแหม นี่เลยครับผมวันนี้ล่ะที่คำนวณได้ก็มี หกมีเจ็ดมีแปดนะครับผมสำหรับเป็นตัวเด่นงวดถัดไปนะครับผม งวดถัดไปคืองวดวันที่ สิบหกเดือนสองนะครับผมอ่าสองตัวล่างออก เก้าแปดอ่าเลขที่เข้าคือเลข แปดนั่นเองนะครับผมเนี่ย <laughs> นี่เลยเข้าหลักไหนครับ เข้าหลักหน่วยอีกแล้วนะครับผม อ่าส่วนคนนี้ล่ะ ที่คำนวณได้มีเลขอะไรบ้าง ก็มีเลข เก้าเลข ศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับเป็นตัวเด่นงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไรครับออกที่หนึ่งเดือนสามนะครับผม สองตัวล่างออก ศูนย์ หกอ่า เลขที่เข้าคือเลข ศูนย์นั่นเองนะครับผมนี่ ตรงกลางเลยนะครับผมเข้าหลักไหนครับ เข้าหลักสิบนะครับผมเข้าหลักสิบอ่าตรงนี้นะที่คำนวณได้มีสามมีสี่มีห้านะครับผม อ่าสำหรับเป็นตัวเด่นงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไรครับ อ่างวดถัดไปมาดูกันงวดถัดไป ถึงวันที่ สิบหกเดือนสามนะผมสองตัวล่างออก สามสอง อ่าเลขที่เขาคำนวณได้นะครับผมที่คำนวณได้ก็คือ เลขสามนี่เองนะผมเนี่ยอ่าที่เข้านะครับผมนี่เลขสาม อ่าตัวหน้านะครับผมเข้า อ่านี่เลย เข้าหลักไหนครับ เข้าหลักสิบนะครับผมอ่าแล้วงวดนี้ล่ะที่คำนวณได้ ห้าบวก สี่เอ้ยหนึ่งบวกสี่นะครับผม <laughs> มองเลขหนึ่งเป็นเลขห้าได้ยังไงเนี่ยตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วผมหนึ่งบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าเท่ากับห้านะผมห้านะเพิ่มแต้มก็เป็นหกเป็นเจ็ดนะผมสามตัวเด่นนี่ครับผมมีห้ามีหกมีเจ็ดเนี่ยผมสำหรับเป็นตัวเด่น ในงวดถัดไปนะผมคืองวดวันที่ หนึ่งเดือนสี่นั่นเองนะผมอ่าว่าสามตัวเนี้ย มันจะมาหรือเปล่านะผม อ่านะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวเลขที่ว่า ในการเข้าชุดกันนะผมอ่าสำหรับ เลขตัวเดียวของผมนะผมอ่าในงวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะผม ได้ สองใช่ไหมผม อ่าส่วน วันที่หนึ่งเดือนสามของสูตรนี้ สูตรตัวเด่นสามตัวนี้ก็ได้สามได้สองอ่าได้สองสามได้สี่แล้วก็ห้าใช่ไหมผมเข้าชุดกันก็จะได้ อ่าได้เข้าชุดกันปุ๊บก็จะได้เป็นอะไรครับเนี่ยก็จะเป็น อ่า สองสามนะผม สองสี่ สองห้านะผมเนี่ยเข้าชุดกันนะผม อ่า ก็ อ่ามีแค่สามชุดนะผมเราก็กลับกันได้เพราะว่ามันไม่ใช่สูตรหลักสิบหรือว่าสูตรหลักหน่วยใช่ไหมผมเอามากลับกันได้ก็เป็นสามสอง สี่สองแล้วก็ห้าสองนะผม อ่างวดงวดถัดมามันออกอะไรครับ อ่าออกสามสอง ก็อยู่ในหกชุดของเรานั่นเองนะครับผม อ่านะครับผม อ่าส่วนคนนี้ล่ะได้ศูนย์อ่า ได้ศูนย์นะผม ตัวเด่นตัวเดียวได้ศูนย์นะผมอ่าเราก็มาเข้าชุดกับ ตัวเด่นสามตัวครับผมเพราะว่าไม่ตรงกันเลยนะผมไม่ตรงกัน นะผมถ้าเกิดใครจะนำมาเข้าชุดก็ได้นะผม อ่าเข้าชุดกันนะผมอ่าดิ้นไปไหนเนี่ย <laughs> อ่าดิ้นจังเลยโดนตีนี่ครับผมนี่ อ่า ก็มี เข้าชุดกันก็จะได้ศูนย์ห้านะผม ศูนย์หกนะผมแล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะผมอ่า กลับกันมาก็เป็นห้าศูนย์ หกศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะผมหกชุดนะครับผม <laughs> อ่านะผมก็จะได้หกชุด นำไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้เหมือนกันนะผมอ่านะครับ อ่านะครับผมโอเคนะครับผมอ่า ถ้าเกิดยังไม่มีการ ได้เลขชุดนะครับผมอ่าแต่ยังไม่มีเลขชุดอะไรที่มันเป็นแนวทางสำหรับเรานะผมก็ใช้ สูตรเลขเด่นตัวเดียวของผมกับ เลขเด่นสามตัวเนี่ยเข้าชุดกันแล้วก็ ลองไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับผมอ่านะครับผม อ่าถ้าใครมี เลขอื่นเป็นแนวทางแล้วก็ ไม่ว่ากันนะผมก็เอาชุดที่ว่าตัวเองชอบนะผมเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้เหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเคนะผม ขอทุกท่านนะผมใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนะครับผม อ่าแล้วก็ ใช้สนับสนุน ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมในการใช้สูตรหวยของผมนะครับผม อ่านะครับผม ถ้าใครชอบวิธีการคำนวณนะผมช่วยกด ซับสไครบ์ นะครับผมและกดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับผมรวยๆนะครับสวัสดีครับ